สิ่งที่เขากลับมาหาเรา เขาก็กลับมามาเจอหน้าเราเขาก็เรียกพระอาจารย์นะอย่างบางคนมีครอบครัวไปแล้วพาลูกมาเป็นเป็นความสุขเป็นปลื้มนะเด็กๆก็ยังจำเราได้ ตั้งแต่เด็กก็บ้านก็อยู่ที่หน้าวัดหน้าวัดปราณนี่แหละ นะบ้านอยู่หน้าวัดก็วิ่งเป็นเด็กวิ่งเข้าออกเล่นในวัดนะเห็นความเป็นอยู่ของพระการปฏิบัติตัวของพระมาตลอดตั้งแต่เด็กจนโต ก็เลยตอนอายุยี่สิบก็เลยยังไม่ได้บวชเพราะเราอยู่ใกล้วัดมากเกินไป ได้สอบตำรวจติดอยู่ที่ยะลา ก็ได้มาเป็นนปภเขตอยู่พัทลุงนะโจรโจรก่อการร้ายเยอะมากทางใต้นะมีทั้งโจรแบ่งแยกดินแดนโจรปูโลโจรแขกนะแล้วจะโจรคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น เอ่อมีครอบครัวตอนที่สมัยที่เป็นตำรวจนะมีครอบครัวลาออกจากตำรวจนะมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาก็เลยลาออกมา ก็ได้ข่าวนะได้ครับข่าวทางทางแม่ก็ได้บอกไปว่ามีการบวช อุปสมบทหมู่ถวายให้ในหลวงรัชกาลที่เก้า ครองราชย์ห้าสิบปี ก็เลยกลับมาบวช
ผ่านชีวิตมาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือการมีครอบครัวแต่ความสงบก็หามีไม่จึงตัดสินใจเข้ามาอยู่ใต้ร่มผ้ากาสาวพัสเพื่อให้พระพุทธศาสนาประคับประคองจิตใจให้ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างสุขสงบปัจจุบันพระปลัดอุดม สุขิโตเป็นพระสอนศีลธรรมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์วัดปราณบุรีตำบลปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะทำความสะอาดวัดวิหารลานเจดีย์ตอนเช้าตื่นเช้ามาครับออกบิณฑบาตทำวัดเย็นวัดเช้ากวาดวิหารลานเจดีย์ก็เหมือนกัน ดูหนังสือที่จะไปสอนสอนนักเรียนบ้างทบทวน ไปดูไปเห็นเพื่อนเพื่อนสหธรรมิกด้วยกันเนี่ยได้ไปชวนไป โรงเรียนไปดูเขาสอนมันก็ไม่ยากเราคิดว่ามันไม่ไม่ยากนะแล้วก็พอกลับมาถึงวัดก็ได้มาสมัครถ้าการเป็นครูสอนเราก็สอนอยู่ที่โรงเรียนเราก็จะจะอยู่โครงการของมจรหรือมมลมันมีค่าเท่ากันเราก็อยู่กับมหามกุฏตั้งแต่ปีห้าสองจนถึงปัจจุบัน
ด้วยเป็นคนในพื้นที่และเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนท่านจึงมีความตั้งใจเป็นอย่างมากในการที่จะไปสอนนักเรียนโดยเปรียบเสมือนเด็กๆเป็นลูกเป็นหลานท่านที่จะสืบทอดรักษาดูแลพระพุทธศาสนาสืบไปปัจจุบันพระปลัดอุดมสุขิโตสอนอยู่ที่โรงเรียนสายวิทยาตำบลปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ประมา ประมากลัว กลัวว่าการจะไปสอนเด็กเนี่ยเด็กจะเข้าใจไหมสิ่งที่เราสอนเพราะเราสอนเด็กชั้นประถม นะถ้าเด็กโตเด็กโตก็เด็กน่าจะเข้าใจแต่นี้เด็กประถมเนี่ยเด็กเล็กเนี่ยจะเข้าใจยากเด็กเล็กเนี่ยจะมีความสนใจอยู่แค่สิบห้านาที พอเริ่มจากนั้นเขาก็จะเล่นจะสนุกจะแย่กันจะคุยกันเราก็ต้องค่อยตะล่อม ตะล่อมอ่าก็มีการขู่บ้างตีบ้างให้รางวัลบ้างกับเด็กๆแล้วใครทำดีเราก็ให้รางวัลก็เตรียมเตรียมมี เอกสารเอกสารการสอนเพราะว่าไม่มีใครได้สนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับหนังสือถ่ายเอกสารไปก็ให้นักเรียนได้ดูแล้วก็เราก็สอนบรรยาย ช่วงแรกบรรยายก่อนพอบรรยายเสร็จปุ๊บแล้วก็ให้ดูวิดีทัศน์ ดูวิดีทัศน์คือ ทางทีวีนะ ทางทีวีบ้างดูจากโน้ตบุ๊กต่อจากโน้ตบุ๊ก แล้วก็ให้เล่นเกมเกมเกี่ยวกับที่เราเรื่องของที่เราไปสอนเป็นเกมธรรมะ
จริงๆแล้วพระอาจารย์ก็เป็นคนในชุมชน แล้วโรงเรียนก็อยู่ในชุมชน คือพระอาจารย์นี่จริงๆแล้วเป็นรุ่นพี่ของผอนะคะ แล้วก็ ในในวิชากลุ่มสาระสังคมเนี่ยยังไงก็ต้องมีวิชาพุทธศาสนาเข้าไปด้วย พระอาจารย์เนี่ยเป็นคนเข้ามาติดต่อโรงเรียน เพื่ออยากจะช่วยสอน ก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ชื่นชม เพราะในในในตัวพระอาจารย์เราก็มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้ว เพราะคนเป็นคนในชุมชนเดียวกัน พระอาจารย์เข้ามาให้ความรู้กับเด็กๆ ให้ให้ให้เข้าใจในในในพุทธศาสนาในธรรมะที่ที่จะมาใช้ในชีวิตประจำวันตัวเองค่ะ
เรื่องของเรื่องทั้งหมดก็คือทุกข์ทุกข์ก็คือสมุทัยสมุทัยคืออะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์อะไร สมมุติว่าเธอไม่ได้ทำการบ้านมานะครูตีเพราะไม่ทำการบ้าน อ่าสมควรไหมเพราะนั่นคือเหตุเหตุที่ถูกตีเพราะอะไรเพราะเธอไม่ทำการบ้านมาส่ง
สิ่งที่เราเอานำไปเสนอนำไปเสนอหรือว่านำไปสอนเนี่ยนะเราจะใช้ให้เป็นเหมือนให้ทันปัจจุบันเราก็จะเอาธรรมะเนี่ยถามให้เด็กตอบ ใครตอบได้ก็ได้รางวัลแล้วช่วงมาช่วงหลังๆก็จะมีเกมเดวินชีถ่ายทำนายถ่ายภาพเราก็เอาพวกนั้นแหละมาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับธรรมะคือคำถามที่เราเขาถามมาในทีวีเราก็มาแปลงเป็นเรื่องของธรรมะซะ
เด็กๆบางทีถ้าดื้อมากแกก็จะมีเอ็ดมั่งนะคะนิดหน่อยแบบบางทีก็ต้องมีดุอะนะธรรมดาธรรมชาติของเด็กกับคุณครูแต่ว่าเวลาเด็กทำอะไรเนี่ยเด็กเขาก็จะเชื่อฟังแล้วพระอาจารย์จะมีเทคนิคก็คือการบางทีพระอาจารย์ก็จะมีของขวัญมาให้มีขนมมาให้ไม่ให้เฉพาะแต่เด็กๆนะบางทีก็มีเผื่อคุณครูด้วยอย่างอย่างบางทีอย่างหน้าฝนอย่างเงี้ยพระอาจารย์บางทีก็จะเอาร่มมาให้ครูคุณครูก็จะได้บางทีต้องเดินออกไปส่งเด็กอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์เขาก็จะมาช่วยอย่างนี้ตลอดค่ะ
ก็ได้จากมหาวิทยาลัยของมหามงกุฏราชวิทยาลัยนี่แหละคือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะเรียกไป อบรมปีละครั้ง เทคนิคเล็กๆน้อยๆ เอามาบอกเราก็เอามาประยุกต์ใช้กับตัวเองนั่นคือข้อที่หนึ่งที่ได้ สองเราก็ได้จากสื่อจาก Google จาก Facebook นะจาก YouTube แล้วก็ดูในสื่อว่าอันไหนที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราสอนเนี่ยเราก็จะดึงออกมา ดึงออกมาแล้วก็เอาไปสอนเด็ก
เริ่มเลย อ้าวย กมือ ยกมือเลยใครได้ก่อนใครได้ก่อนอ้าวลุก
พอพระอาจารย์มาหนึ่งการลักขโมยในโรงเรียนเนี่ยน้อยลงไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่ว่านึกอยากชอบอะไรก็จะไปหยิบของเพื่อนเนี่ยไม่มีละแล้วก็จะไม่ค่อยพูดปดแล้วก็จะชอบช่วยเหลือกันพัฒนาแบบช่วยเหลือเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีความอย่างนั้น
สิ่งที่ได้จากตัวเราเนี่ย เราได้ความสุข ได้ความสบายใจสิ่งที่เราได้ทำเนี่ยทำแล้วเรารู้ว่ามันมีคุณค่าไงเราก็เลยทำแล้วมีความสุขเราถึงได้แล้วได้เห็นเด็กๆที่เติบโตขึ้นไปแล้วก็เรียนจบไปจากที่เราสอนไปเนี่ยแล้วก็ไปใช้ชีวิตบางคนก็ได้เรียนต่อบางคนก็ไปมีครอบครัว เขาก็กลับมามาเจอหน้าเราเขาก็เรียกพระอาจารย์เป็นเป็นความสุขเป็นปลื้มนะเด็กๆก็ยังจำเราได้และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ได้ก็เด็กๆบางคนก็ก็ได้มาถวายสังฆทานนึกนึกถึงเรา นะเราเป็นผู้สอนถวายสังฆทานมาก็นำมาเราก็แล้วก็สิ่งที่เราสอนไปการสวดมนต์ไหว้พระการถวายสังฆทานเขายังท่องได้เขายังจำได้ ทำอะไรก็ได้นะทำแล้วมีเราตัวเรามีความสุข ทำแล้วเราสบายใจ โดยไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนั่นเราจะทำสิ่งนั้นเราทำแล้วเรามีความสุขเราทำแล้วเราสบายใจเราจะทำเราทำนะเพื่อแล้วคนที่รอบข้างจะได้ผลประโยชน์มากน้อยเราจะไม่คำนึงถึงแต่เราเรามีความสุขแล้ว ชีวิตจะมีค่า เมื่อเราได้ทำในสิ่งที่เราทำแล้วเราสบายใจเรามีความสุข